สวัสดีจ้าเจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะค่ำคืนนี้สบายสบายคุยกันที่ คล้ายๆเรียกว่าอ่างน้ำมนต์นั่นแหละจ้าก็เป็นความสุขเสมอจันทร์ก็มีความสดชื่นและแจ่มใสในค่ำคืนนี้คุยกันสบายๆพร้อมกับ ดอกไม้ แห่งความสุขอันนี้เป็นขนมนะจ๊ะก็เรียกแทน สิ่งต่างๆได้จ้ะ เรื่องราวการใช้ชีวิต ต่างๆนานานะจ๊ะเพราะว่าชีวิตนี้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ ซึ่ง เราหลายๆคนก็ได้ใช้ชีวิตสำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะจ๊ะคนที่เขาไม่อยากอยู่เขาคงจะแบบว่า มีความ คิดส่วนตัวหรือว่า มีเหตุผลของตัวเองนั่นแหละจ้ะถึงไม่อยากอยู่ถึงต้องการที่จะ จากไปแล้วด้วยการทำวิธีต่างๆเพื่อให้ได้จากไปนั่นแหละจ้ะก็มีส่วนที่เขา ทำอย่างนี้ก็มีนะจ๊ะก็เป็นส่วนน้อยจ้ะ เสมอจันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสบายๆ น้ำวิเศษจง อำนวยความ อลังการให้ข้าด้วยเถิดเรื่องราวต่างๆนานา Amazing รวยแบบไม่มีเหตุผล <laughs> จ้าก็เป็นเช่นนั้นเองจ้า เมื่อหิวน้ำก็เอา จากตรงนี้มากินได้จ้า ตักตรงนี้เลยนะจ๊ะ จ้าเพราะว่า เป็นสิ่งที่ดีอะไรก็ดีหมดจ้ะถ้าเราคิดว่าดี น้ำสบายๆจ้ะ การใช้ชีวิตก็ แต่ละคนก็มีต้นทุนชีวิตแตกต่างกันไป ตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงวัยชราจากลับลานั่นแหละจ้ะ และหลายสิ่งหลายอย่างทุกวันนี้ทั้งเรื่องราวของ การใช้ชีวิต วัยรุ่น วัยกลางคนวัยชราวัยเด็กวัยแรกเกิดก็มี คล้ายๆว่าความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็จะไปเจอเรื่องราวต่างๆนั่นแหละจ้ะเจอเรื่องราวการ พบเจอหรือว่าสิ่งต่างๆบางคนเขาก็ กินควัน <laughs> บางคนก็ จะคล้ายๆว่า เอาสิ่งที่มอมเมาในที่เขาคิดว่าถูกนั่นแหละจ้ะถ้ามีคนไปทักท้วงเขาก็คิดว่าเป็นเหตุผลที่ไม่ดีสำหรับเขาเพราะว่าเขานะมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้ทำให้เขา พึงพอใจในขณะนั้นนั่นแหละจ้าแต่ก็มีคล้ายๆว่ากฎของสังคมหรือว่าสิ่งที่สังคมส่วนมากคิดว่าเป็นสิ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นแหละจ้า เรื่องราวต่างๆก็เกิดขึ้นมากมาย และหลายคนก็มีเหตุผลว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร หรือว่าทำแบบนี้นี่แหละจ้ะเพื่ออะไร <laughs> จ้ะก็เป็นเช่นนั้นเองจ้ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คืออาหารที่ทำให้อิ่มได้ชั่วคราว นี่แหละจ้ะ ดื่มน้ำเข้าไปอีก การใช้ชีวิตก็ ต้องพบเจอในเรื่องราวต่างๆนั่นแหละจ้ะไม่ว่าจะเป็นคนที่พิการ หรือว่านอนติดเตียงก็มองเห็น ไม่ว่าคนที่ตาบอด ก็จะใช้ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนเย็นหรือว่าสัมผัสนั่นแหละจ้ะ ก็การใช้ชีวิตก็ ใช้ชีวิตกันไปในทุกมิติแต่ว่าสำหรับบุคคลที่ ยังไม่พบเจอเรื่องราวที่ คล้ายๆว่าแบบคนที่ตาบอดหรือคนที่พิการหรือคนที่ ลำบากต่างๆอะไรจ้ะก็จะไม่สามารถที่จะสัมผัสได้นอกจากว่าได้เจอกับตัวเองก็เลยจ้ะถึงจะมีคำว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาก็ตามจะต้อง พบเจอกับตัวเองเท่านั้นถึงจะรู้จักเพราะว่าสังคมในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในประเทศของประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกก็เลยจ้ะก็มีเรื่องราวต่างๆมากมาย มากมายมหาศาลจากใครสามารถที่จะนำชีวิตให้สู่รอยยิ้มได้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีจ้ะ เป็นอร่อยจ้ะ ก็ การที่ ได้พบเจอในสิ่งต่างๆก็คือเป็น ประสบการณ์ชีวิตนั่นแหละจ้ะ ก็ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์พร้อม ความสมบูรณ์พร้อมคืออะไรความสุขคืออะไรความทุกข์ก็คืออะไรนั่นแหละจ้ะก็ต้องศึกษากันไปจ้ะอะไรคือความสุขการที่ได้กินข้าวอร่อยๆเป็นความสุขไหม การที่หิวอะไรเป็นความทุกข์ไหมต่างๆนานานั่นแหละจ้ะ เพราะเรื่องราวต่างๆนานาก็เป็นการใช้ชีวิตต่อไป เหมือนกับเสมอจันทร์ถ้ากินมากไปก็จะต้องอิ่มแล้วก็ต้อง เหมือนอ้วกออกมานั่นแหละจ้ะ เหมือนกับชูโจ๊กที่ว่ากินเข้าไปเยอะๆจนกระทั่ง ความคือร่างกายมันพอแล้วแต่ว่าความหิวความอยากมันยังอัดลงไปอัดลงไปก็พุ่งออกมาเลยจ้ะ ก็เรื่องราวดีๆการใช้ชีวิตวันนี้ก็ เป็นเรื่องราวของกลางคืนนะจ๊ะกลางคืนก็ต้องมีความสว่างความสว่างก็ได้มาจากไหนก็ได้มาจากหลายอย่างจากธรรมชาติจากเอาไม้สีกันจากเอาก้อนหินไปสีกันทุบเกิดเป็น เปลวไฟขึ้นมาสะเก็ดไฟขึ้นมาก็ได้ก่อไฟตั้งแต่ยุคสมัยที่ยังไม่มีไฟใช้สมัยดึกดำบรรพ์นั่นแหละจ้ะจนทุกวันนี้มามี เทียนมามีตะเกียงมาเป็นจนกระทั่งเป็นไฟฟ้านั่นแหละจ้า เรื่องราวการใช้ชีวิตก็ ไม่มีสำเร็จรูปเหมือนเขาบอกว่าในโลกยุคโซเชียลทุกวันนี้นะจ๊ะ ใครเขาก็บอกว่า โพสต์ออกไปแล้วก็ ทำให้เขา รู้สึกไม่ดี แต่ถ้าเขาบอกว่าให้คุณ ทำการเป็น private post ไม่ให้คนเห็นแต่คุณคนเดียวจะได้ไหมเขาก็เหมือนกับแบบว่ามันก็เป็นเหมือนหลายๆคนก็อยากให้เพื่อนๆและคนที่รู้จักได้เห็นแล้วก็ได้ระบายสิ่งต่างๆออกไปแต่เมื่อได้ระบายออกแล้วมันก็จะเกิดความโล่งขึ้นมาในบางกรณีนะจ๊ะ ก็หลายๆคนเขาก็รู้คำตอบอยู่ ว่าคำพูดอย่างเงี้ย พูดไปไปพูดกับเพื่อน <coughs> เหมือนจะเป็นคำพูดที่แบบว่าไม่ฉลาดแต่ว่าก็อยากหาเรื่องคุยกันเหมือนกับเราไปปรึกษาเขาเรามีคำตอบอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็อยากจะพูดออกไปบางทีเขาก็สอนเรามาแต่เราก็ดีใจที่ได้คุยกันนั่นแหละจ้า บางทีเรื่องเล็กๆสำหรับเราอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาเรื่องใหญ่สำหรับเขาอาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับเรานั่นแหละจ้า เรื่องราวของความคิดคนความรักของจิตใจของมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์ยังมีเรื่องราวต่างๆเพราะอารมณ์นะจ๊ะจ้า บางคนก็ มีสถานีจอดนั่นแหละจ้า บางคนก็ด้วยความคึกคะนองด้วยความประมาท ก็ได้พิการก็มารู้สึกว่า อยากจะย้อนเวลากลับไปก็ทำเหมือนเดิมไม่แหละจ้ะแต่ก่อนเสมอจันก็ไม่เข้าใจจ้ะว่าโอ๊ยถ้าฉันย้อนเวลาออกไปเนี่ยฉันจะไปซื้อหวยให้ถูกเห็นไหมออกกับ ปีพศฉันเกิดออกกับหมายเลขบัตรประชาชนฉันออกกับบ้านเลขที่ของฉัน ฉันอยากจะย้อนเวลากลับไปถึงย้อนกลับไปก็ไปซื้อแบบเดิมไม่แหละจ้ะเพราะว่าทุกอย่างได้สมบูรณ์พร้อมหมดแล้วเหมือนกับว่าโอ๊ยฉันจะตั้งใจเรียนถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้กลับไปก็ไปโดดเรียนอีกเหมือนเดิมมาเลยจ้ะเพราะว่าทุกอย่างได้สมบูรณ์พร้อมแล้วมีแต่เวลาปัจจุบันเท่านั้นเองจ้าเรื่องราวต่างๆสำหรับชีวิตก็เป็นเช่นนี้เพราะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั้นก็ มีความผูกพันกันไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมผู้คนธรรมชาติ เรื่องราวเกี่ยวเนื่องพันกันไปนั่นแหละจ้า เราก็ ต้องอยู่ในสังคมสำหรับคนที่อยู่ในสังคมสำหรับคนที่ออกไปอยู่ในป่าหากินของป่าอันนี้ก็มีน้อยน้อยจ้าแต่ก็มีเหมือนกัน ไม่ยุ่งกับใครเลยกินผักกินผลไม้ป่าอยู่ในป่าผู้เดียวก็ค่อยนานๆเขาเข้ามาในชุมชนบ้างมาซื้อแปรงฟันยาสีฟันมีกรรไกรหรือว่าอะไรต่างๆนานาแป๊บอะไรพวกนี้ละจ้า อันนี้ก็จะว่าบางคนที่เขายังมาเชื่อมโยงกันบ้างเล็กน้อย บางคนเขาก็อยู่ในป่าเป็นผมยาวผมอะไรไปเลยไม่ได้แปรงฟันเอาไม้สีฟันอะไรต่างๆนานานี่แหละจ้ะ จริงกันไปก็สนุกกันไป <laughs> การใช้ชีวิต ต้องมีทักษะชีวิตจากเพราะว่า โลกเราปัจจุบันนี้ เวลาไปเจอเรื่องราวต่างๆข้างนอกออกจากบ้านไปหรือถิ่นที่อยู่อาศัยแต่ละคนจะ ไปตีคนจะมาทำร้ายเราด้วยการหลอกลวงเรารู้ทันบางทีเขาก็ไม่เล็งเราเขาว่าคนนี้แก่สนามก็ไปเล็งคนอื่นต่อไปนะจ๊ะ การใช้ชีวิตต้องรู้เท่าทันแต่ว่าก็ ให้ยั้งไว้เพราะว่าเหมือนกับแบบว่าจะกลายเป็นสีถนนใช้เอาเปรียบคนอื่นเอาแต่ประโยชน์ตัวเองมากเกินไปนี่ก็ทำให้สังคมเนี่ย เกิดความวุ่นวายไม่ว่าจะเกิดคนรอบข้างและสิ่งต่างๆนั่นแหละจ้าเป็นการเอาเปรียบกันต่างๆนานาวันนี้ก็คุยกันสนุกสนาน เหมือนกับแบบว่า มีอ่างน้ำวิเศษเป็นการทำพิธีโอมโอมโอมไม่เลย เหมือนกับคำว่าอิ่มแล้วก็ไม่อยากอิ่มแล้วก็ไม่หิวหลับแล้วก็ไม่กลัวก็เหมือนกับว่าอิ่มแล้วมันก็ไม่หิวชั่วคราวนั่นแหละจ้ะหลับแล้วมองไม่เห็นเราไม่ได้รู้สึก คนเขาฆ่ากันหรือว่าทำร้ายกันข้างๆบ้านเรา เราก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นเราหลับสนิทอยู่แล้วจ้ะมันก็เลยเป็นคำคมที่เขาพูดว่าอิ่มแล้วก็ไม่อยากหลับแล้วก็ไม่หิวเหมือนเขาบอกว่าเนี่ยฉันมีไหสองใบนะไหใบนี้ฉันจะ ใส่หินไหใบนี้ฉันใส่เนยฉันเอาไป ที่ริมแม่น้ำแล้วก็เอาผ้าปิดฝาไว้ทั้งสองไหแล้วก็ไปถึงแล้วก็ใช้ไม้ค้อนทุบลงที่ไหสองใบถามว่า หินเนี่ยจะลอยขึ้นบนน้ำหรือเปล่าก็ไม่ลอยเนยหรือว่าน้ำมันนี้จะ จมลงไปหรือเปล่าก็ไม่จมเพราะว่าธรรมชาติของเขาก็จะลอยอยู่แล้วจ้ะเหมือนกันแบบว่าเราอ้อนวอนต่างๆนานา เราก็จะต้องเกิดปัญญาด้วยเหมือนกับแบบว่าเราจะต้อง มีปัญญาเนี่ยจ้ะเพราะยุคทุกวันนี้ก็เป็นยุคของผลประโยชน์ยุคทุนนิยมต่างๆนานาก็จะมีการมาคล้ายๆว่าโฆษณาความเชื่อหรือว่าต้องการให้คนไปซื้อต่างๆนานานั่นแหละจ้ะบางครั้งก็โฆษณาจนเกินจริงบางครั้งก็บอกว่ากินวันนี้สวยวันพรุ่งนี้เลยนะเนี่ย <laughs> แต่ก็เป็น เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะว่าการที่จะขายของให้ได้เยอะหรือว่าจะหาผลประโยชน์นี่ก็เป็นเฉพาะบางคนนะจ๊ะที่ทำในสิ่งแบบนี้ลงไปด้วยความอยากมากจนเกินไปนั่นแหละจ้ะก็เกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น <laughs> เสมอจังก็ ต้องรวบรวมประสบการณ์ต่างๆนานาแต่ก็ถามว่าอาจจะถูกหลอกในอนาคต ไหมก็มีสิทธิ์นะจ๊ะเพราะว่าติเตียนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เรื่องราวต่างๆแม้เราจะเตรียมตัวมาแล้วก็ยังมีพลาดจ้ะเรื่องราวบนโลกใบนี้ทั้งเรื่องโควิด -19 ทั้งเรื่อง คล้ายๆว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งเรื่องมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม หมายถึงบางคนก็อาจจะแบบ เหมือนกับล้ำเส้นไปเหมือนกับแบบว่าคล้ายๆว่า บางทีเรานอนอยู่บ้านข้างๆเขามาเปิดเสียงเพลงตึ้ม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 แรงๆอะไรอย่างนี้แหละจ้ะ เราก็อดทนไป เพราะถ้าอดทนไม่ไหวเราก็ค่อยแก้ปัญหาต่อไปนั่นแหละจ้ะ <laughs> เรื่องราวต่างๆก็เป็นการแบบคล้ายๆว่า บางคนเขาก็คิดไม่ถึงกรณีนี้บางคนก็คิดถึงแต่ว่าก็เหมือนกับแบบว่าอยากจะใช้ความสนุกสนานเหมือนกับเราอยากให้เขาเป็นอย่างที่เราชอบจริงๆแล้ว เขาน่ะก็ไม่ชอบอย่างที่เราเป็นอะไรอย่างนี้นั่นแหละจ้ะ <laughs> เพราะเรื่องราวต่างๆนานาก็ต้องมีดีมีเสียในดีมีเสียในเสียมีดีเรื่องราวต่างๆนานาการใช้ชีวิต ประสบการณ์ชีวิตทำยังไงจะใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุขเหมือนกับบอกว่าการจะแก้ไขเรื่องนี้นะง่ายนิดเดียวเพียงแค่เราสามารถที่จะปรับอารมณ์เราได้แต่ว่าสิ่งที่ว่าจะง่ายนิดเดียวนั้นบางทีกว่า บางคนนี่เขากว่าจะทำได้เพราะว่าพื้นฐานชีวิตต้นทุนชีวิตต่างๆกันนะจ๊ะ ทำให้ง่ายก็ง่ายทำให้ยากก็ยากเหมือนกับเขาบอกว่า คนนี้เป็นดาราแต่ว่า ไม่พร้อมแต่งงานเพราะว่า เขาไม่พร้อมจริงๆแล้วจริงๆเขาไม่อยากจะแต่งนั่นแหละจ้าเพราะว่าโรงแรมเขาก็บอกว่าเขาพร้อมหมดเลยให้แต่คุณนะเอาตัวมาก็พอแล้วก็เอาเงินโอนมาให้เขาเขาจะจัดให้คุณหมดนะจ๊ะแต่ว่าเหตุผลจริงๆแล้วคือเขาก็บอกไปสวยๆเก๋ๆนั่นแหละจ้ะว่าไม่พร้อมหรือเหตุผลที่คนจะเลิกกันหรือว่าเข้ากันไม่ได้นั่นแหละจ้ะตอนที่รักกันใหม่ๆอะไรก็ยอมพอนานๆไปก็มีแต่เหตุผลที่จะไม่อยากให้อยู่ด้วยกันนั่นแหละจ้าเรื่องราวต่างๆก็เป็นเรื่องราวมหัศจรรย์ความคิดความลับของจิตใจของมนุษย์นั่นแหละจ้าถ้าเราคิดได้ดีแล้วก็มีรอยยิ้มเพราะว่าอารมณ์ของเราก็ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนเรื่อยๆเหมือนที่เขาบอกว่าภาษาพระนั่นแหละจ้าวงจรปฏิจจสมุปบาทก็อารมณ์เนี้ยมันเปลี่ยนหมุนเวียนไปทุกๆชั่วขณะลมหายใจนั่นแหละจ้ะบางครั้งก็อารมณ์ดีบางครั้งก็อารมณ์เสียบางครั้งก็อันนี้กันบางคนก็ว่าฉันจะยิ้มตลอดทั้งวันบางคนก็ว่าคุณอาการเป็นยังไงทำไมคุณได้ยิ้มตลอดทั้งวันเต็มเหลือเกินอะไรอย่างนี้ละจ้ะก็เรื่องราวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ เป็นแบบนี้นะจ๊ะทั้งถ้าเราคิด บริหารชีวิตทักษะชีวิตทำความเข้าใจเหมือนกับแบบว่า มีทักษะนั่นแหละจ้ะเราก็จะทำให้ชีวิตของเราดำเนินการไปโดยปกติแม้จะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในชีวิตเราก็จะแก้ไขปัญหาได้จะไม่รุนแรงมากเกินไปหรือว่าทำให้เรื่องนี้ ไม่มีปัญหาบางคนเนี่ยอารมณ์ชั่ววูบไปแก้ไขปัญหาอย่างที่พูดไปนั่นแหละจ้ะบางคนเขาเปิดเพลงเรานอนอยู่ที่บ้านของเรากลางคืน 3-4 ทุ่มเราก็เปิดดังๆเราโมโหเราก็ออกไปแล้วก็ไปทำร้ายกันเกิดเรื่องราวใหญ่โตบางทีอาจจะไปพูดกันความเข้าใจแต่ว่ามันหลุดอารมณ์ไปนั่นแหละจ้าเรื่องราวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นก็เป็นเช่นนี้เองจ้าวันนี้ก็สนุกสนานนะจ้ากินอาหารอร่อยอร่อยขนมนี่แหละจ้าทุกสิ่งก็ สามารถมองให้เกิดประโยชน์ก็ได้เกิดโทษก็ได้จ้ะ บางคนเขาก็บอกว่าถ้าคุณพูดอย่างนั้นทุกสิ่งก็เป็นอาหารคุณก็กินเหล็กกินหินสิอ๋อแล้วก็ได้ความรู้ใช่ใช่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เป็นอาหาร มีบางอย่างเท่านั้นที่เป็นอาหารได้ไม่ว่าจะเป็นอาหารทางร่างกายอาหารทางสมองทางความคิดนั่นแหละจ้า วันนี้ก็สนุกสนานคุยกันเพลินๆสบายๆกลางคืนบรรยากาศดีๆนะจ๊ะ สวยๆงามๆจ้า เจอกันในคลิปหน้าจ้าสนุกสนานก็พูดได้ไม่ครอบคลุมหรอกจ้าเพราะว่ามีประเด็นมากมายต่างๆนานาเพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยกว่าจะผ่าน18ฝนกว่าจะผ่านตั้งแต่วัยทารกวัย เด็กวัยรุ่นวัยอะไรนี้นะจ๊ะก็ต้องเจอเรื่องราวต่างๆมากมายลองผิดลองถูกมากว่าจะมีวันนี้หรือว่า วันพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้อยู่หรือว่าแก้ไขสถานการณ์ไปตามเฉพาะหน้าหรือสิ่งต่างๆนานาแล้วจ้าเจอกันในคลิปหน้าจ้ามันมวลมิตรมวลขมวลชีวิตแห่งความมหัศจรรย์สวัสดีจ้า